น นะห้ามลุกนะครับเอานั่งลงเด้อให้นั่งนิ่งๆก่อน นะครับเขาจะแจกทีละแถวละแถวไป นะครับถึงใครหมดตรงไหน รับกติกาตรงนั้นนะครับเออหรือก็จะมีอะไรมาแจกต่อก็ไม่รู้ นะครับ เออ อ่า ใครมานั่งหน้านี่แสดงว่ามานั่งโดยเหตุบังเอิญแต่ไม่ยอมลุกแค่นั้นแหละ ครับ นะ มีทั้งหมด หนึ่งพันชิ้น
สวัสดีครับทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะนะฮะ ตอนนี้เป็น ต่อ
กองอำนวยการอยู่ทางเข้ามานะ
อี พี ที่สองนะครับ ในงานพิธีวางศิลาฤกษ์
กองอำนวยการอยู่ทางเข้ามา
พระธาตุเจดีย์โนนสาวเอนะฮะนี่คือบรรยากาศหลังจาก ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เสร็จแล้วนะฮะดูครับผม
ใครอยากจะรับน้ำหวานน้ำอัดลมนะ คุณโยมพี่พลของเรามีศรัทธาเอาน้ำโคกน้ำหวาน
<laughs>
ถวาย ไม้มงคลนะโดยเฉพาะไม้ตอก ไม้ตอกมงคลหลวงปู่จานนะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้า เดี๋ยวไม้ตอกอยู่ที่กองในการนะหน้าทางเข้า
ตอนนี้ผมจะพาลงไปชมทางบริเวณโรงทานนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ไม้ตอกไปด้านหน้ากองในการเลยโยมพี่
เนี่ย คือ
กองในการทางเข้าได้เลย
รถจอดเต็มเลยนะครับทางด้านนี้
ที่กองในการที่ทางเข้าได้เลยนะไม้ตอก
ซึ่งทางด้านนี้จะเป็นจุดที่อยู่ทางด้านหลังของ
ไม้มงคลแล้วก็ค้อนมงคลตอกเสร็จ
ธรรมอุทยานนะครับต่อมาจาก ลานจอดรถทางด้านหลังของธรรมอุทยานนะฮะ
รับกลับไปบ้านเลย
เนี่ย
โอ้
พื้นที่ของธรรมอุทยานนี้คือ
ที่สุดนี่แหละไม้ตอกนี่แหละ
กว้างมากนะเห็นไหมครับ
ค้อนมงคลโยมพี่ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยยี่สิบไม้สุดท้ายด้าน
จอดเต็มเลยครับรถทางด้านหลัง
ยี่สิบไม้สุดท้ายไม้ละสองพันบาท
ยี่สิบไม้
เนี่ยบรรยากาศ
โยม
โอ้ไม้อย่างดี
จะหมดแล้วไม้มงคลหลวงปู่
นี่ครับบรรยากาศโรงทานนะครับผม
ไปเอาเลยโยมไปเอาตรงตรงหน้าเลย
หมดแล้ว
คือ เยอะนะ
ไปเลยโยมตอนนี้ไม้มงคลยี่สิบอัน
คนต่อแถวยาวเลยครับผม เกิดอะไรขึ้นนี่ครับอีกแล้วครับผมที่ธรรมอุทยาน
หมดเลย
ในวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมนี่ฮะ
ไม้หลัก
นี่คือ
หนึ่ง
บูชาไม้หลักชัยกลับไปอันละหนึ่งร้อยเอากลับไปยกเสาเอกบ้านตัวเอง
บรรยากาศของ งานพิธี
เอาไปยก
วางศิลาฤกษ์
โรงงานของตัวเองคือไม้มงคลของหลวงปู่ศิลป์
พระธาตุเจดีย์โนนสาวเอนะครับนี่
นะ
เอาไปกลับไปเห็นกัน
นี่คือบรรยากาศนะครับ
ครับ
พื้นที่กว้างๆนี่ฮะเป็นโรงทานนะ
ลูก
ห้ามพลาด
มีหลายอย่างนะโรงทานก็มีหลากหลายนะครับ
ลูก ทองฝาบาทลูกละห้าร้อยบาทตอนนี้เลย
เยอะเลยครับ
ลูกสะกดมงคล
เงินลูกละสองพันห้า พี่เตย
ครับนี่คือบรรยากาศ
พญาพาลีพญา
ของ
พยาบารี
โรงทานนะ โรงทาน
เจ็ดลูกสุดท้าย
ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
แล้วหลวงพ่อไปเป็นมวลสารพรุ่งนี้จะปั๊มพระโอ้พรุ่งนี้จะ
ในวันที่มีพิธีวางศิลาฤกษ์
พรุ่งนี้จะปั๊มนำเลิกหลวงพ่อแจ้งรุ่นหนึ่ง
พระธาตุเจดีย์โนนสาวเอนะครับผมนี่นะ
เมตตาหลวงปู่
ก็
ฮะ
เจ๊เตย
คือ
เสีย
ผู้คนเยอะมากนะครับผม
สมบูรณ์
เดี๋ยวเตย
เยอะจริง
เอ่อคุณเตยเสียสมบูรณ์ไป
ๆนี่ เยอะมากนะครับ
เขาได้ได้
ต่อแถวกันยาวเลยครับแต่ละจุดแต่ละจุด
พยา ให้ผม
แต่ละร้านนี่เยอะจริงๆฮะ
ในการ เอามาติดไฟโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะ
ตรงไหน
นะครับติดใหญ่ๆเนี่ย้
โอ เสาโซลาร์เซลล์ต้น
นี่ฮะ
ใช่
ต้นละหลายแสน
เยอะมากนะ
หมื่นห้า
ต้นละหมื่นห้า
ดูครับบรรยากาศ
หรือหมดสอง
นี่หลังจากพิธี
ได้สองต้น
วางศิลาฤกษ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี
เยอะ
โรงทานนี่นะฮะ
สาธุ
เยอะจริงนะวันนี้
โมทนา
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบเกือบจะสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับผม
คุณเตย พานีแล้วก็เสียสมบูรณ์ไป อันนี้เสียพานี
ผู้คนก็เยอะพื้นที่มันกว้างก็เลยดูเหมือนจะไม่เยอะนะจริงๆเราเยอะนะเยอะมากเลย
ผมก็เก็บไว้ยกไว้ก็ไม่บอก
เนี่ย
ที่มงคล
ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาจากจุดบริเวณที่เป็นโรงทานแล้วก็ จุดที่ เป็นพิธีวางศิลาฤกษ์ องค์ ธาตุเจดีย์โนนสาวเอ้แล้วนะครับ ตรงนี้คือบริเวณพื้นที่ของธรรมอุทยานทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่นี่ รถจอดกันเต็มอยู่ ทยอยกลับกันแล้วก็เยอะนะฮะนี่ครับ นี่ครับอยู่ทางโน้นนะทางโน้นคือจุดที่ เป็นจุดที่ ทำพิธี วางศิลาฤกษ์แล้วก็ จุดลงทานนะฮะทางด้านโน้นนะนี่ กว้างมากนะเขตพื้นที่ของธรรมอุทยาน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับผม ทางด้านโน้นที่เห็นเป็นธุง สีสันสดใสทางโน้นก็จะเป็นจุดที่ จะก่อสร้าง ธาตุเจดีย์ โนนสาวเอนะครับผม แล้วก็ส่วนทางโน้นนะ ทางโน้นก็จะเป็น ธรรมอุทยานนะ เป็นจุดที่หลวงปู่ท่าน พักอาศัยอยู่นะครับทางด้านโน้นแล้วก็จะเป็นลานจอดรถนะ จริงๆแถวนี้จอดรถได้หมดนะ พื้นที่ที่เห็น กว้างๆตรงนี้คือพื้นที่ของทางธรรมอุทยานทั้งหมดนะครับนี่ คือพื้นที่ของธรรมอุทยานทั้งหมดกว้างมากนะฮะ กว้างจริงๆ พื้นที่แถวนี้ก็มีการบดอัดดิน อย่างดีนะครับแน่นนะมีรถบดอัด ดินรับรองว่าไม่ลมนะฮะเอารถเข้ามาจอดได้สบายๆเลยครับผม ทางโน้นโน้นก็ยังมีการก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างเป็นกุฏิเป็น อาคารต่างๆที่กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ ทางด้านโน้นนะ เป็นแถวอยู่นะตรงนั้น นี่ นี่คือ บรรยากาศของธรรมอุทยาน ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปสู่ จุดที่เป็น ธรรมอุทยานนะพื้นที่ของธรรมอุทยาน ที่เป็นอาคารที่หลวงปู่ออกมาต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในกันครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ครับตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาถึงทางด้าน ในของธรรมอุทยานแล้วนะครับผมนี่ฮะบรรยากาศ ตรงจุดที่ รูปเหมือนยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่นะครับตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ ตรงบริเวณรูปเหมือนยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่นี้ก็ได้มีร่มแล้วนะครับนี่ ได้ทำร่มขึ้นไป ด้านบนของ รูปเหมือนยืน องค์ใหญ่ของหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผม แต่ก็พื้นที่บริเวณทางด้านหน้า ก็ ปรับปรุงยังไม่เรียบร้อยนะครับยังเป็นพื้นดินอยู่นะครับยังไม่มี หญ้ายังไม่มี อะไรนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ที่ ด้านในของธรรมอุทยานแล้วนะครับนี่ ตรงจุดที่เป็นลานพญานาค หน้า ท้าวเวสสุวรรณตรงนี้นะแล้วก็มีองค์พญานาคอยู่ด้านข้างเนี่ยตรงนี้ลานพญานาคนะครับ อาจจะดูเหมือน คนไม่เยอะนะครับจริงๆแล้ว วันนี้คนเยอะมากนะครับญาติโยมสาธุชนนี้ ได้พากันลงไปอยู่ตรง จุด ที่ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ สร้าง องค์พระธาตุเจดีย์โนนสาวเอ้นะครับอยู่ทางด้านหลังของธรรมอุทยานนะ ทางด้านหลังของธรรมอุทยานนี้ลงไปอีกนะครับ คือคนเยอะมากนะครับวันนี้เยอะจริงๆนะ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้อาจจะดูไม่เยอะเพราะญาติโยมสาธุชนยังไม่ได้ขึ้นมานะครับผม นะ ครับ นี่คือทางด้านในของธรรมอุทยานนะครับจุดที่หลวงปู่มาต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะ ทางด้านนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ ญาติโยมสาธุชนกำลังทยอยกันเข้ามานะครับผม นี่ ทางด้านนี้ก็จะมีโรงทานอยู่นะทางด้านในก็จะมีโรงทานอยู่ ไม่ใช่มีเฉพาะทางด้านที่เป็นจุดที่วางศิลาฤกษ์องค์พระธาตุนะ ทางด้านในก็มีโรงทานอยู่นะฮะ ใครที่เข้ามาทางด้านในยังไม่ได้กินข้าวก็เข้ามาด้วยมา ที่โรงทานได้นะครับผมก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวมีไอศกรีมให้อยู่นะครับนี่ นี่คือบรรยากาศทางด้านในนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาทางด้านหลังบริเวณลานจอดรถแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นทางด้านหลังของธรรมอุทยานนะอยู่ครับ ตอนนี้เป็นเที่ยงกว่าเกือบจะบ่ายโมงแล้วครับรถยังเยอะอยู่ อันนี้เป็นลานจอดรถลานที่สองนะฮะอีกลานหนึ่งอยู่ทางด้านโน้นเต็มเลยฮะ ทางนี้ลานลานที่สองนะ ก็ยังเยอะอยู่ มีจอดอยู่ แล้วก็ทางโน้นนะเห็นไหมมองลงไปทาง ด้าน จุดที่เป็น พิธีวางศิลาฤกษ์ตรงโน้นนะ ลานดินตรงโน้นนะรถจอดเต็มเลยครับ ไหมครับ จอดเต็มเลยทางโน้น ดูครับญาติโยมสาธุชนก็กำลังเดินลงไปทาง ลานด้านโน้นอีก นะ จุดที่เป็น ที่เป็นพิธีวางศิลาฤกษ์ องค์พระธาตุโนนสาวเอทางโน้นนะฮะ ดูครับ เยอะนะฮะวันนี้ แต่ว่าตอนนี้แดดกำลัง เริ่มจะร้อนแล้วนะครับ นี่ ครับผมสำหรับวันนี้ผมบ่าวภูไทพาเลาะก็จะ ขอจบการ รายงานสถานการณ์ณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ในวันที่ มีการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ พระธาตุเจดีย์โนนเสาเอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
นะ มีทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้น ถ้าใครเป็นคนที่ หนึ่งพันหนึ่ง ก็ ทนทีนะครับ แต่จะแจกเฉพาะคนที่นั่งเท่านั้นนะครับแจกเฉพาะคนที่นั่งเท่านั้น
เยอะมากนะครับ นี่คือ
นะครับนำไป
ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วม
ติดตัว นำไประลึกนึกถึงคุณงามความดีนะครับเอาไปใช้แล้วเรานึกถึงแต่
งาน พิธีวาง ศิลาฤกษ์องค์พระธาตุเจดีย์โนนเสาเอ
คุณงามความดีละสิ่งที่ไม่ดี
แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับตอนนี้
นะครับเราจะไม่ลุกนะครับ
อันนี้รอรับ
ถ้าเกิดการลุกขึ้นปุ๊บ
แจก วัตถุมงคลนะครับผม
ทหารก็จะหยุดแจกแล้วก็จะห่อวัตถุมงคลเนี่ยกลับเข้าวัดโดยที่หยุดแจกทันทีอันนี้กติกาที่ตั้งเอาไว้นะครับข้างหน้าได้รับ
นี่ครับผม
นะห้ามลุกนะครับเอานั่งลงเด้อเอานั่งนิ่งๆก่อน นะครับเขาจะแจกทีละแถวละแถวไป นะครับถึงใครหมดตรงไหน รับกติกาตรงนั้นนะครับเออหรือก็จะมีอะไรมาแจกต่อก็ไม่รู้ นะครับ เออ อ่า ใครมานั่งหน้านี่แสดงว่ามานั่งโดยเหตุบังเอิญแต่ไม่ยอมลุกแค่นั้นแหละ